บ้าน New Nomal สำหรับชีวิตคนรุ่นใหม่ยกระดับคุณภาพชีวิตไปอีกขั้น หากคุณจะตัดสินใจซื้อบ้านหนึ่งหลัง การมองหาบ้านทำเลตัวเมืองอาจไม่เหมาะกับยุคนี้อีกต่อไป ด้วยความวุ่นวายต่างๆ ความแออัดไม่ว่าจะเป็นเสียงรบกวน อากาศ กลิ่น ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณมีแต่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความเครียด แต่บ้านของโครงการ Mirarich Village นั้นมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป ด้วยทำเลที่ตั้งที่มีบรรยากาศเงียบสงบใกล้ธรรมชาติ แต่ไม่ไกลจากตัวเมือง เดินทางง่ายสะดวกใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที โดดเด่นด้วยดีไซน์มินิมอล ให้ความรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย เสริมพลังบวกให้คุณได้ในทุกวัน ฟังก์ชันบ้าน support ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะต้องเดินทางไปทำงาน หรือทำงานแบบ work from home ก็สามารถปรับให้บ้านเป็น safe zone ของการพักผ่อน relax ได้เต็มที่ หรือ Home Office สุดชิคก็ได้ อุ่นใจได้ยิ่งกว่าด้วยระบบ Security สุดล้ำ ที่มีให้ทั้ง Digital Door Lock และกล้องวงจรปิดสามารถดูผ่านสมาร์ทโฟนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดจองแล้ววันนี้มีให้เลือกถึง สอง Type เลือกแปลงที่ใช่ ทำเลที่ถูกใจได้ก่อนใคร หากสนใจอยากเป็นเจ้าของสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ